สวัสดีค่ะ จะถามเรื่องการออกใบกำกับภาษีค่ะ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
บริษัทประกอบกิจการทั้งขายส่งและขายปลีกเสื้อผ้า ซึ่งบริษัทมีทั้งขายตรงให้กับบุคคลทั่วๆไปหรือขายให้กับร้านเสื้อผ้าทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด
ครับ
โดยที่ลูกค้าบางรายก็เอาใบกำกับภาษี บางรายก็ไม่เอาใบกำกับภาษี ทั้งๆที่บริษัทก็ออกใบกำกับภาษีให้ตามปกติสำหรับการซื้อสินค้าทุกราย เพราะบริษัทไม่อยากมีปัญหากับสรรพากร แต่ลูกค้ารายนี้ก็ไม่ยอมรับใบกำกับภาษีที่บริษัทออกให้ อย่างนี้บริษัทจะทำยังไงดีคะ
กรณีบริษัทขายเสื้อผ้าให้กับบุคคลทั่วๆไป ซึ่งบริษัทสามารถทราบโดยชัดแจ้งว่าผู้ซื้อนั้นเป็นผู้ใช้สอยเองโดยตรง และได้ซื้อในปริมาณตามปกติวิสัยที่จะนำเสื้อผ้าไปใช้เอง ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะนำไปขายต่อ การขายเสื้อผ้าให้บุคคลทั่วๆไปในลักษณะดังกล่าว ถือเป็นการขายสินค้าในลักษณะขายปลีกครับ บริษัทมีสิทธิ์ออกใบกำกับภาษีอย่างย่อ คือไม่จำเป็นระบุชื่อผู้ซื้อ แล้วก็ไม่ต้องแยกจำนวนภาษีมูลค่าเพิ่มกับราคาสินค้าออกจากกัน
ค่ะ
ส่วนกรณีบริษัทขายเสื้อผ้าให้กับบุคคล ซึ่งซื้อในปริมาณมาก เจตนาที่จะนำไปขายต่อ หรือกรณีบริษัทขายเสื้อผ้าให้กับร้านเสื้อผ้าทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ถือว่าเป็นการขายสินค้าในลักษณะขายส่ง บริษัทจะต้องออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปเท่านั้น
ค่ะ
การออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปนั้น บริษัทต้องระบุชื่อที่อยู่ผู้ซื้อ และต้องแยกจำนวนภาษีมูลค่าเพิ่มกับราคาสินค้าออกจากกันอย่างชัดเจน
ค่ะ
ถ้าบริษัทออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูป โดยไม่ระบุชื่อที่อยู่ของผู้ซื้อสินค้า บริษัทจะมีความผิดต้องโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทต่อหนึ่งใบกำกับภาษี และที่สำคัญต้องส่งมอบใบกำกับภาษีดังกล่าวให้ผู้ซื้อด้วย กรณีผู้ซื้อปฏิเสธไม่ยอมรับใบกำกับภาษีที่บริษัทออกให้ แนะนำให้ส่งใบกำกับภาษีดังกล่าวทางไปรษณีย์ตามที่อยู่ของผู้ซื้ออีกครั้ง แล้วเก็บหลักฐานการส่งทางไปรษณีย์เพื่อให้สรรพากรตรวจสอบได้ เพราะถ้าปรากฏหลักฐานว่าบริษัทไม่ส่งมอบใบกำกับภาษีให้แก่ผู้ซื้อ บริษัทต้องรับโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทด้วยครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ